ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำวันที่ 24 พฤษภาคมครับ ข่าวเด่นในวันนี้นะครับ สหรัฐอเมริกาครับ มีหลักฐานชัดเจนนะครับ เกี่ยวข้องกับอันตรายของคลอโรควินและไฮดรอกซีคลอโรควินนะครับ ต่อการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ ซึ่งมีการตีพิมพ์ลงในวารสารทางการแพทย์ชั้นนำที่ชื่อว่า Lancet นะครับ แล้วก็องค์การอาหารและยาสหรัฐก็ได้เตือนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อีกเรื่องนึงครับในสหรัฐอเมริกา คือใน 24 มลรัฐขณะนี้เนี่ยยังมีการระบาดของ COVID-19 อยู่ ทำให้มีความเสี่ยงในการระบาดในรอบ2ครับ โดยเฉพาะยิ่งในหน้าร้อนคราวนี้นะครับ เพราะว่าเดือนหน้าจะเข้าหน้าร้อนของสหรัฐแล้วนะครับ ต่อไปก็คือฟังข่าวโดยละเอียดครับ ในโลกนี้นะครับวันนี้มีคนเป็นแล้ว 5 ล้านกว่าคน คือ 5,397,778 คนครับ มีคนตายไปแล้ว 300,000 คน คือ 343,596 คนครับ ส่วนการแพร่กระจายนั้นได้ดีขึ้น แต่ว่าเป็นการแพร่กระจายในระดับคงที่ แต่ว่าระดับสูงครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูวิกฤตการณ์ของโรค COVID-19 ในโลกนี้ในชาติต่างๆ มีอย่างไรบ้างนะครับ ขณะนี้ COVID-19 ได้เปลี่ยนมือจากการแพร่ระบาดจากจีน จากอิตาลี อเมริกา มาสู่ อเมริกา บราซิล แล้วก็รัสเซียนะครับ ก็จะเห็นว่าในยุโรปเปลี่ยนมือจากอิตาลีมาเป็นรัสเซียนะครับ แล้วก็มีลาตินอเมริกาโผล่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนอเมริกาก็ยังคงมีการติดอย่างต่อเนื่องนะครับ มาดูต่อครับ วันนี้เนี่ย อันดับที่1ในโลกนี้คืออเมริกา อันดับ2คือบราซิล 3 รัสเซียนะครับ อันดับ4คือสเปน 5 อังกฤษ 6 อิตาลี 7 ฝรั่งเศส 8 เยอรมัน 9 ตุรกี 10 อิหร่าน 11 อินเดีย 12 เปรู 13 แคนาดา 14 จีนครับ จีนลงไป 14 แล้วนะครับ แต่ว่าอันดับ1กับอันดับต่อไปเนี่ยต่างกันมาก อันดับ1 อเมริกามีคนเป็น 1.6 ล้าน อันดับ2 เป็นเพียงแค่ 300,000 กว่าๆนะครับ จากนั้นก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นอเมริกายังหนักหนาสาหัสกันที่สุด แต่ว่าอเมริกาเริ่มดีขึ้นครับ ประเทศที่รุนแรงคืออันดับ2ครับ บราซิลครับ มีคนเป็นแค่ 300,000 คนนะครับ มาดูครับ มาดูว่าการเพิ่มใน1วัน อเมริกามีคนเพิ่ม เป็นเพิ่มใน1วันคือ 20,000 คน แต่บราซิลมีคน เป็นเพิ่ม 16,000 คน นับว่าสูงนะครับ แล้วก็มาดูต่อครับ รัสเซียครับ มีคนเป็นเพิ่ม1วันคือเกือบ 10,000 คนคือ 9,000 คน ก็ยังสูงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอันดับ 1 2 3 มีความสำคัญนะครับ ส่วนอันดับ 11 ที่อินเดียก็เริ่มมีความสำคัญ เพราะว่ามีการแพร่กระจายระบาด ใน1วันคือ 6,000 คน ในขณะที่มีคนเป็น 100,000 คนต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นอินเดียก็น่ามองนะครับ มาดูการตายครับ การตายมากสุดเลยคืออเมริกาเกือบแสนคนคือ 98,000 กว่าคนแล้วนะครับ ส่วนการตายในแต่ละวันนะครับ อเมริกามากสุดเลยคือ 1,026 คนนะครับ ประเทศอันดับ2คือบราซิล 965 คนนะครับส่วนประเทศอื่นเขาลดลงไปมีหลัก10กับหลักร้อยแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นบราซิลครับมีทั้งคนตายเป็นอันดับ2ถัดจากอเมริกามีคนเพิ่มขึ้นใน1วันถัดจากอเมริกานับว่ารุนแรงมีคนเป็นน้อยกว่าอเมริกาเยอะนะครับ มาดูครับมาดูประเทศ ต่างๆนะครับว่า ประเทศเหล่านี้มีความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับอเมริกาครับอเมริกาถึงเป็นแม้เป็นอันดับหนึ่งก็ตามเถอะแต่เขาว่าเริ่มคุมได้แล้ว คุมการแพร่กระจายในระดับคงที่และกำลังจะลดลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีคนเป็น 1.6 ล้านคนมีคนตายแล้วเกือบแสนคนนะครับแต่เขาเริ่มคุมได้แล้วนะครับส่วนยุโรปครับยุโรปนี้เนี่ยเดิมอิตาลีเป็นแชมป์ขณะนี้รัสเซียแซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับรัสเซียแซงขึ้นมาขณะนี้รัสเซียก็มีคนเป็นระดับ 300,000 แต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับเพราะขณะนี้การแพร่กระจายในระดับคงที่และกำลังจะลดลงนะครับส่วนที่ยังไม่ดีคือบราซิลอันดับ2ในโลกนะครับ มีคนที่เป็นแล้ว 300,000 คนนะครับแต่ว่าการแพร่กระจายยังสูงอยู่แล้วยังไม่ถึงจุดสูงสุดด้วยและกำลังจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับและการตายก็ตายอย่างรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นน่าเป็นห่วงสุดเลยบราซิลอันดับ2ของโลกนะครับ ส่วนยุโรปประเทศอื่นๆนั้นน่ะ ที่เคยมีปัญหาคืออังกฤษเคยมีคนตายมากใน1วันขณะนี้ก็ยังตายมากใน1วันอยู่แต่ตัวเลขยังน้อยลงไปเยอะครับเหลือ200คนนะครับแล้วก็อังกฤษขณะนี้ควบคุมได้ดีนะครับ การแพร่กระจายเป็นอันดับที่คงที่และกำลังจะลดลงนะครับส่วนประเทศที่น่าติดตามคืออินเดียครับมีคนเป็นแค่แสนคนแต่มีการแพร่กระจายต่อ1วัน 6,000 คนนะครับแล้วก็ยังไม่การแพร่กระจายยังไม่ถึงจุดสูงสุดด้วยเพราะฉะนั้นอินเดียกำลังจะพุ่งขึ้นมาอีกประเทศหนึ่งนะครับให้ดูกันต่อไปครับเปรูก็เช่นเดียวกันครับคล้ายๆกับอินเดียเลยนะครับมีแต่ว่าเป็นจำนวนน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับมาดูต่อครับในประเทศเอเชียกลางและเอเชียใต้ เอเชียกลางและเอเชียใต้ที่น่าสนใจก็มี3ประเทศที่ยังคงมีการแพร่กระจายยังไม่ถึงจุดสูงสุดและกำลังเพิ่มขึ้นนะครับก็คือซาอุดิอาระเบียปากีสถานและบังคลาเทศ ซาอุดิอาระเบียมีคนเป็นแล้ว 70,000 คน ปากีสถานมีคนเป็นแล้ว 50,000 คนบังกลาเทศมีคนเป็นแล้ว 30,000 คนทั้ง3ชาตินี้เนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นทุกวันแต่ว่าซาอุดิอาระเบียมีคนเป็นเยอะแต่ว่าการแพร่กระจายก็ยังตัวเลขที่ไม่รุนแรงเท่าอินเดียนะครับส่วนปากีสถานและบังกลาเทศนี้ก็จะคล้ายๆกับอินเดียนะครับมาดูต่อครับในประเทศเอเชียตะวันออกก็คือจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับ3ชาตินี้คุมได้ครับเคยเป็นแหล่งระบาดขณะนี้คุมได้นะครับญี่ปุ่นมีการแพร่กระจายในรอบ2มาเรียบร้อยแล้วและคุมได้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนจีนเกาหลีใต้กำลังเริ่มมีการแพร่ระบาดในรอบ2และกำลังเข้มข้นเรื่องการคุมการแพร่กระจายในรอบ2นะครับเพราะฉะนั้นเอเชียตะวันออกคุมได้ดีครับส่วนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เป็นพื้น ภูมิภาคที่ก็คุมได้เช่นเดียวกันนะครับนำโดยสิงคโปร์ครับสิงคโปร์นี่มีคนเป็นแล้ว 30,000 คนมีการแพร่กระจายในรอบ2แล้วคล้ายๆญี่ปุ่นครับแต่ว่ายังไม่ลงดีเท่าญี่ปุ่นนะครับก็ยังคงดีขึ้นมีการแพร่กระจายที่ระดับที่คงที่และกำลังลดลงอย่างช้าๆนะครับอนาคตก็คงจะดีแน่ มีแต่อินโดนีเซียครับ ซึ่งยังมีการแพร่ระบาดยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับแต่ตัวเลขที่เห็นในขณะนี้กำลังจะถึงจุดสูงสุดแล้วและกำลังจะค่อยลดลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอินโดนีเซีย ก็น่าจับตามองมากที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับแต่ก็อนาคตก็น่าจะดีนะครับส่วนฟิลิปปินส์มาเลเซียและไทยไม่ต้องพูดถึงครับคุมได้ดีอยู่แล้วโดยมีไทยเป็นหัวหอกนะครับไทยมีการคุมได้จนกระทั่งแตะถึงเลขศูนย์แตะถึงพื้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการแพร่ระบาดเพียงแค่เลขตัวเดียวนะครับส่วนมาเลเซียแพร่ระบาดเลข2ตัวฟิลิปปินส์มีการแพร่ระบาดเลข3ตัวไม่เกิน200คนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้จะเห็นว่าภูมิภาคอาเซียนภูมิภาคเอเชียเป็นบริเวณที่ควบคุมโรค COVID-19 ได้นะครับ ต่างกับภูมิภาค ลาตินอเมริกาซึ่งกำลังพุ่งมาอย่างแรงนะครับผมก็ขอกล่าวอีก2ประเทศครับคือ ชิลีและเม็กซิโก2ชาตินี้มีคนเป็นแล้ว 60,000 คนนะครับใกล้เคียงกันและมีการแพร่ระบาดชนิดที่ยังไม่ถึงจุดสูงสุดและกำลังเพิ่มขึ้นคล้ายๆกับเปรูแต่ไม่เท่ากับบราซิลเพราะบราซิลรุนแรงที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยโลกได้เปลี่ยนมือจากการแพร่ระบาดจากจีนจากอิตาลีมาเป็นอเมริกาบราซิลและรัสเซียนะครับคอยติดตามกันต่อไปครับ ตอนนี้ก็มาดูฟังข่าวที่สหรัฐอเมริกาครับ แพทย์หญิงเดโบราบริกส์ครับได้เน้นย้ำนะครับเรื่องของอันตรายของคลอโรควินและไฮดรอกซีคลอโรควินนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยมีหลักฐานชัดเจนมีการวิจัยชัดเจนนะครับซึ่งตีพิมพ์ลงในวารสารการแพทย์ชื่อ Lancet ซึ่งเป็น วารสารการแพทย์ที่ชั้นนำของโลกนะครับได้กล่าวว่านะครับ คลอโรควินนะครับและไฮดรอกซีคลอโรควินถ้าใช้ตัวเดียวโดดๆนะครับจะมีความเสี่ยงต่อหัวใจเต้นผิดจังหวะ 137% นะครับแต่ถ้าตัวนี้เนี่ยมาร่วมกับยาปฏิชีวนะในกลุ่มแมคโครไลด์นะครับเช่นอะซิโทไมซินหรือแคลริโทไมซินนะครับที่ท่านประธานาธิบดีทรัมป์ใช้ร่วมกันเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงเป็น 411% ต่อการเต้นผิดจังหวะของหัวใจที่รุนแรงเพราะฉะนั้นถึงแก่ชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เน้นย้ำที่อย.สหรัฐได้เตือนเรื่องการใช้คลอโรควินหรือไฮดรอกซีคลอโรควินในการรักษา COVID-19 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็แต่ขณะนี้ประธานาธิบดีทรัมป์ท่านก็หยุดยาตัวนี้แหละนะครับ ทีนี้มาดูต่อเนื่องครับว่า มีการวิจัยครับจากลอนดอนนะครับจาก Imperial College ของลอนดอนว่า 24 มลรัฐของอเมริกานี้อาจจะมีการแพร่กระจายในรอบ 2 ของ COVID-19 เนื่องจากว่า 24 มลรัฐนี้เนี่ยก็ยังมีการระบาดอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการผ่อนคลายเร็วกว่ากำหนดนะครับโดยไม่ดูให้ดีก็อาจจะมีการแพร่กระจายได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้กำลังใกล้ถึงฤดูร้อนแล้วเพราะคนอเมริกันก็จะ move ไปเที่ยวในที่ต่างๆก็จะนำโรคไปติดได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงจำเป็นที่จะต้องคุมกันไว้ให้ดีนะครับซึ่งรายงานอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรายงานที่มีก่อนหน้านี้แล้วจากการวิจัยนะครับจากโรงพยาบาลเด็กฟิลาเดลเฟียเนี่ยออกมาคล้ายๆกันเลยครับว่า รัฐที่อยู่ทางตอนใต้ จะมีโอกาสที่จะแพร่กระจายในรอบ2นะครับเช่นฮิวสตันดัลลัสฟลอริดานะครับตอนใต้นะฮะอลาบามานะครับขณะนี้ทาง Imperial College ก็ได้บอกว่ามีถึง 24 มลรัฐที่ยังตอนใต้และ Midwest เนี่ยมีโอกาสเป็นนะครับ ที่นำโดยเท็กซัสเลยครับ อาริโซนา อิลลินอยส์ โคโลราโด โอไฮโอ มินนิโซตา อินเดียนา และอีกหลายรัฐนะครับ ใน 24 มลรัฐนะครับ เพราะนั้น จึงต้องสังวรไว้ให้ดีว่าการที่ยังมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะครับ การที่มีการแพร่ระบาด เราจะต้องผ่อนคลายกันอย่างไรถึงจะปลอดภัยนะครับ ในขณะเดียวกัน ท่านแพทย์หญิงเดโบราบริกส์ก็ได้เตือนคนอเมริกันว่า คราวนี้ถึงฤดูร้อนแล้ว ก็จำเป็นจะต้องมีมาตรการ social distancing ให้เข้มข้นนะครับ คนที่จะไปเล่นกีฬาเล่นกอล์ฟไปชายหาดนะครับ ไปในที่เที่ยวที่ต่างๆ ขอให้มี social distancing 6 ฟุตหรือ 2 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นตราบใดถ้ายังไม่มีวัคซีนที่ดีหรือยาที่ดีพอ social distancing 2 เมตร หรือ 6 ฟุต มีความสำคัญครับ ขอบคุณครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ครับ ถ้าท่านมีความเห็นก็กรุณาให้เราทราบด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ